วันนี้ได้เวลาเปลี่ยนแบตเตอรี่แบบจริงจังสักทีนะครับ 4 ปีเต็ม แบตยังสมบูรณ์อยู่นะครับ ซึ่งอาจจะตีไปว่าสักประมาณ 80% แต่ 4 ปีเต็มเนี่ยคุ้มค่าละ ราคาตอนนั้นซื้ออยู่ประมาณ 2,750 นะครับ ปัจจุบันอยู่ประมาณ 3,250 ยี่ห้อตัวนี้คืออยู่ในรถ KTM ที่ไม่เลือกใช้แบตเตอรี่ถูกเพราะว่ารถราคาแสนกว่าบาทนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นยี่ห้อที่แพงกว่านี้เขาก็คงไม่เลือกใช้แบตเตอรี่ถูก มันไม่มาตรฐานนะครับ มันมีไฟไหม้อยู่ตลอด วันนี้ให้2คอนเทนต์ นอกจากเปลี่ยนแบตเตอรี่ แล้วเราก็ยังมีจุดหนึ่งคือไฟเบรก ซึ่งรถพวกนี้ถ้าเข้าป่าบ่อยๆเนี่ยไฟเบรกจุดนี้มันจะแตก แตกยับ แตกบ่อย ให้ย้ายตำแหน่งไฟเบรกไปจุดนั้นครับ ใช้ LED ประมาณนี้ ต่อสายให้ดีนะครับ สายอย่าไปพาดไว้บริเวณโครงหรือจุดที่มีการกดทับ ต้องไล่สายมาให้ดี ลงมาจุดนี้ สายถ้าเป็นฉนวน2ชั้นจะโอเคนะครับ แต่ว่าอันนี้ทำจะบอกว่าช่วยก็ช่วยครับ ควรจะเป็นฉนวน2ชั้น แล้วก็สายมีความหนานิดนึง ไล่ไปในจุดที่ไม่มีการทับหรือการขยับของเปลือกของโครงที่จะมาโดนสายนะครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณที่ปลอดภัย แล้วก็อยู่มา2ปีแล้วเหมือนกันไม่แตก แต่ถ้าเราย้ายไปจุดอื่นนะครับ จุดที่มันเป็นจุดมาตรฐานของมันเนี่ยคือบอกเลยว่าแตกยับ ส่วนใหญ่เข้าป่าขี่แข่ง แตกหมด ใช้ตำแหน่งนี้ครับโอเคที่สุดละ กลางคืนสว่างด้วย ลองดูครับ วันนี้ก็ทำรถเข้าป่า ส่วนแบตเตอรี่ที่สภาพยังสมบูรณ์และน้ำหนักเบาขนาดนี้นะครับ คือเวลาเราเข้าป่าเนี่ยแบตเก่าตัวนี้จะเกิดประโยชน์ถ้าสภาพมันยังสมบูรณ์พกไปเลย เพราะว่ากรณีรถที่เป็นรถหัวฉีดนะครับ ไม่มีคิกสตาร์ท คือไม่มีสตาร์ทเท้า มันจะอาศัยการสตาร์ทจากแบตเตอรี่อย่างเดียว แล้วก็แบตเตอรี่ต้องสมบูรณ์ ไฟต้องครบต้องพอ ก็เอาตัวนี้เข้าไปเป็นแบตเตอรี่สำรองได้ ซึ่งมันเบามาก อันนี้นะครับ ถ้าเที่ยวป่าหรือจริงๆต้องใช้แบตเตอรี่สำรอง